I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ขอบพระคุณ FC สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุณลุงคุณป้า ที่มีใจรักในการสะสมเหรียญสะสมธนบัตรนะครับ ช่องครูโด่ง Coin เราก็พูดเสมอเน้นย้ำเสมอนะครับครูโด่งไม่ได้เป็นช่องที่ซื้อเหรียญมาเพื่อจำหน่ายขายต่อ เราก็จะทำคอนเทนต์ในมุมมองของคนที่เป็นนักสะสมเป็นหลักนะครับ ถ้าใครติดตามกันมาก็จะเห็นว่าครูโด่งทุกครั้งที่ครูโด่งนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการสะสมเหรียญสะสมธนบัตรครูโด่งจะพูดเสมอนะครับว่าให้เก็บเหรียญใกล้ตัวของใกล้ตัว ไม่ว่าจะเป็นเหรียญสลึง เหรียญ50 สตางค์หรือว่าเหรียญบาทเก็บของใกล้ตัวเหล่านั้น ก็คือเนี่ยครูโด่งก็ยกตัวอย่างนะครับ เช่นเหรียญ10 บาทเหรียญเนี้ยเก็บเอาไว้นะครับ10 บาทก็คือ10 บาท วันนี้เก็บ10 บาทไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้จะลดมาเหลือ8 บาทเหลือ9 บาทไม่ใช่นะครับ ราคาก็มีโอกาสที่จะสูงขึ้นสูงขึ้น แต่ว่าถ้าราคาไม่สูงขึ้น ก็ถือว่าเป็นการออม วันหนึ่งเมื่อเราจำเป็นนะครับ เราก็สามารถนำเหรียญนี้ไปใช้จ่ายได้เนี่ยหลายคนที่เป็น FC ครูโด่งมานะครับ ตอนนั้นครูโด่งแนะนำให้แลกเหรียญ10 บาทนะครับ มาเก็บเอาไว้ ก็บางคนก็เก็บเอาไว้นะครับ บางคนเก็บเป็นพันเหรียญนะพันเหรียญก็10,000นะ แล้วพอสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เหรียญที่เก็บเหล่านั้น ก็ช่วยเหลือเราได้นะครับ การเก็บการออม เก็บของใกล้ตัวไม่เสียหายนะครับ ถ้าเกิดก็จะมีคนสอบถามเยอะเลยครูโด่งถ้าจำเป็นต้องใช้จะทำยังไงครูโด่งก็แนะนำนะครับ ถ้าจำเป็นต้องใช้ก็นำไปใช้ดีกว่าไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามานะครับ การเก็บการออมก็จะช่วยเราแบบนี้ คลิปนี้ EP นี้ครูโด่งมาเน้นย้ำเน้นเตือนสำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับครูโด่งเคยทำคลิปตั้งแต่ยังไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญแล้วก็หลายๆคนก็ยังคิดว่า ไม่มีความสำคัญก็แล้วแต่นะครับเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงวันนี้นะครับเป็นเหรียญ10 บาทโดยเฉพาะปี 2536 เหรียญ10 บาทปี 2536 นะครับจำนวนการผลิต 10,556,000 เหรียญถือว่าเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยลำดับที่ 11 เหรียญนี้ มาเมื่อปลายปีที่แล้วมีการซื้อขายนะครับซื้อขายกันเหรียญหนึ่งก็เฉลี่ยแล้วอยู่ที่12 บาทถึง15 บาทต่อ1เหรียญนะครับเพราะว่าเหรียญแบบนี้ในระบบหมุนเวียนเนี่ยก็แทบมองไม่เห็นแล้วล่ะครูโด่งยังแนะนำนะครับใครมีเหรียญนี้อยู่ในกระปุกออมสินหลีกเลี่ยงการนำไปใช้นะครับเพราะว่ามีราคาเกินหน้าเหรียญแล้วถึงแม้ปัจจุบัน ราคาเหรียญราคาธนบัตรจะตกลงมาแต่เหรียญนี้ครูโด่งแนะนำถ้าไม่จำเป็นจริงๆอย่านำไปใช้นะครับ เพราะถ้าเศรษฐกิจดีขึ้นอะไรดีขึ้นเหรียญนี้ราคาเหรียญนี้พศนี้ราคาก็จะสูงขึ้นอีกแน่นอนลองดูนะครับเหรียญ10 บาทปี 2536 นะครับ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์เนาะครูโด่งอย่างที่ครูโด่งบอกนะครับครูโด่งก็เก็บเอาไว้นะครับสำหรับเหรียญนี้เนี่ยในกลุ่มนักสะสมก็เคยมีการซื้อขายกันนะครับแต่ว่าช่วงนี้ต้องยอมรับนะครับว่าราคาเหรียญราคาธนบัตรตกลงมามากเหรียญที่ยังไม่ใช่เป็นเหรียญตัวติดราคา ก็ยังแทบยังไม่มีการซื้อขายกันแต่เหรียญนี้เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่มีอนาคตนะครับปี 2536 ปีลึกด้วยและเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยลำดับที่ 11 ด้วยลองดูนะครับแต่ถ้าเกิดใครมีความจำเป็นจะต้องใช้ มีความจำเป็นนะครับสามารถใช้ได้ นี่คือเรื่องราวดีๆที่ครูโด่งอยากจะมาเน้นย้ำเน้นเตือนกันนะครับ มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้สวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah.